เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแควน เหนื่อยใจเหรอ <laughs> เหนื่อยใจอะไรวะแต่พี่จะซัดโค้งให้น้องดู เป็นไงล่ะโหดไหมล่ะ ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Channel MNF RiderTH นะครับ อยู่กับผมและแม่สาวไอกับทริปตะลุยเมืองสุราษฎร์นะ นี่ซอยนี้ซอยนี้ <laughs> เริ่มจะหลงแล้ว <laughs> คุยเพลิน เดี๋ยววันนี้เราจะเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองสุราษฎร์นะครับ ไม่ใช่ในเมืองสิค่อนข้างจะออกนอกเมืองนะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปหาที่พักก่อนนะครับ ที่พักราคาถูกแถวนี้น่าจะมี งบประมาณ 200-300 นะครับที่พักของเรา <laughs> ไปแบบวิถีไบเกอร์ไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเยอะแยะเอาตังค์ไปเติมน้ำมันดีกว่า <laughs> โอ้โห ซอยนี้ไปเลยจ้ะ ใช่ซอยนี้นี่แหละ เป็นที่พักที่เราติดใจ ตอนที่ไปเขื่อนเชี่ยวหลานไง เพราะมันราคาถูกมัน200กว่าบาทโดนแวตเข้าไปก็300กว่านะ มันอยู่ตรงไหนแล้ววะ <laughs> นี่ไงป้ายเหลืองๆเนี่ยหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่เหรอ ไปอีกไปอีก นี่ ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะจอดหน้าโรงแรมก่อน ดี อ้าวปิดหรือเปล่าวะ ไปข้างหลัง อะไรวะ ซิปรูมเปิด24ชั่วโมง อย่า อาจจะดูทุลักทุเลหน่อย <laughs> ขอพื้นที่สำหรับบิ๊กไบค์หน่อยครับ ลงไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปติดต่อที่พักก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาเที่ยวกัน สักครู่นะสักครู่ สวัสดีครับ โอเคเราก็เดินทางกันเลยนะครับ โดยปลายทางที่เราจะไปวันนี้ก็คือป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาดนะ นี่ บ้านน้ำลาด
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
ระยะทางจากที่เราเริ่มต้นก็คือตอนนี้ประมาณ 67 กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 14 นาที โอเค let's go let's go วู้ฮู้อากาศแจ่มใส วันนี้แดดไม่ค่อยจะมี มีวี่แววว่าฝนจะตก <laughs> เฮ้ย อย่าตกลงมา นายมะขามที่ไปไหนนี่ตกทุกทีเลยนะครับ เขาบอกว่าป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเนี่ยน้ำใสจริงๆ เดี๋ยวเราต้องไปลอง ไม่แน่ใจว่าใสจริงอย่างที่แฟนคลับเราบอกหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าคลิปที่แล้วนายมะขามได้ไปเขื่อนรัชประภานะครับ ซึ่งเป็นทางผ่านของบ้านน้ำราดนะครับ ป่าต้นน้ำแฟนคลับก็เลย เฮ้ยนายมะขามทำไมไม่มาป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดล่ะ มันสวยจริงๆนะ เดี๋ยววันนี้นายมะขามจะต้องไปพิสูจน์ นี่ถ้าไม่สวยเนี่ยนายมะขามด่าให้ตายเลย <laughs>
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah, just let me be your man, girl. Your blood's running through my veins like it's cocaine. We always move fast, never in the slow lane. Enough foreplay, baby, this my domain. Don't wait, take the wheel and we can go play. Oh, you a bad girl, know what you like, yeah. Said you like your ex with a little sunny side, yeah. Said you make a beg 4 seconds every time, yeah. I'm here to feel your legs all tangled up and dry, yeah.
มุ่งหน้าสู่พุนพินนะครับ พุนพินพุนพิน เราจะไปทางพุนพิน เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยฝนตกค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับทำให้เบาะรถนายมะขามเนี่ยเปียก ส่งผลให้ตูดแม่สาวไอ้เปียก <coughs> เดี๋ยวเราจะมาครอบเบาะกัน ครอบเบาะเลยนะ <coughs> จุ๊บ นี่ต้องครอบอย่างนี้ เสียบเข้าไป โอเคแน่นหนา ลุยต่อ เป็นไงล่ะวิธีการแก้ปัญหา <laughs> เปียกหมดแล้วเหรอ <laughs> เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแควน เหนื่อยใจเหรอ <laughs> เหนื่อยใจอะไรวะ เหนื่อยใจอะไรวะ พี่จะซัดโค้งให้น้องดู เป็นไงล่ะโหดไหมล่ะ <laughs> เป็นแฟนไบเกอร์ต้องอดทนที่รัก เธอจะต้องนั่งบนบิ๊กไบค์ได้เป็นระยะทางกว่า10,000 กิโล ซึ่งเธอก็ทำมาแล้วสมัยออกทริปแรกๆเนี่ยประมาณ 25,000 โล ตอนนี้มัน 30,000 กว่าแล้วที่รัก อีก100,000 โลไหวไหมที่รัก <laughs> อีก100,000 โลน่าจะไหว วิ่งรอบโลกไปเลย <laughs> เดี๋ยวพี่จะแบนโค้ง รถเนี่ยค่อนข้างจะตรงเลยแบนโค้งภาษาอะไรวะ ถ้าองศาน้อยกว่านี้เนี่ยมีสิทธิ์โดนตบ <laughs> ถนนกำลังก่อสร้างอยู่เลย นี่รู้ไหมครับว่าเขาก่อสร้างต้อนรับนายมะขามเลย <laughs> ก่อนหน้านี้เนี่ยยังเป็นดินลูกรังอยู่เลยนะครับ ทุกอย่างจะต้องจัดสร้างมาเพื่อเรา แบ็คโฮนี่ก็ด้วยเอามาจอดเพื่อให้นายมะขามดูนะ <laughs> เอาดึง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 
Just let me be your man, girl. And all I know is you're fine when you do what you do.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ ตอนนี้เราก็อยู่จังหวัดสุราษฎร์นะ นี่ไหมด้านซ้ายเขาศก กลางเขื่อนราชประภา แล้วก็คลองน้ำใส ที่เที่ยวเยอะแยะแล้วแต่คุณจะไปไหนก็ไป โตแล้วไปไหนก็ได้ ร้านข้าวร้านข้าวอยู่ตรงไหนบ้างอะร้านข้าว ร้านข้าว ข้าวแกงปักษ์ใต้ น่าสนใจ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ กับแม่สาวไอ อิ่ม อิ่มจัง
มุ่งหน้าทางแล้วกลับรถ
เหลือระยะทางประมาณ37กิโลเมตรเดินทางระยะเวลาประมาณ36นาที เดี๋ยวก็น่าจะถึงแล้วครับท่านผู้ชมโอเคเราไปลุยกันต่อ อิ่ม ว่าไงที่รัก เป็นไงบอกของพี่ใช้การได้ไหม <laughs> มันต้องใช้การได้สิ ออกแบบมาอย่างดีตูดเปียกเลยเหรอ <laughs> ดูดิ <laughs> ตูดเปียก ให้มันเปียกซะบ้างปกติเธอไม่ค่อยอาบน้ำ
เปียกทุกวัน
เปียกเพราะขี่รถไง ดูมันสิ มันคือมนุษย์ตัวน้อย ที่เราจะให้มันเดินตามมาเรื่อยๆ <laughs> ขึ้นเลยที่รัก เราเอาสับปะรดไปกินสักลูกไหม <laughs> เผื่อระหว่างทางไม่มีน้ำให้กิน36 กิโลเมตรต่อจากนี้ มีแต่ถนนท้องฟ้าแล้วก็ภูเขา ผสมด้วยต้นยางเล็กน้อย นายมะขามจะต้องเดินทางกับแม่สาวไอโดยลำพัง ใช้จักรยานในการขับขี่ Z800 ความเร็วพอประมาณครับไม่เร็วมากร้อยต้นๆส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงรอติดตามชมกันด้วย ที่ฉันจะตัดเสียงทำไมเนี่ย
I can't run your place in this faulty game.
วู้ฮู้
And all the words you speak mean nothing more to me, 'cause I start over now. Rewind. I won't let you go. I need you by my side.
ป่าต้นน้ำชิดซ้ายนี่อะไรเนี่ย บ้านน้ำราด ป่าต้นน้ำทางนี้ไง อีก9 กิโลเมตรเอง โอ้โห โอ้ถนนสวยงาม เชียงคองรีสอร์ท นี่เราเช่ารีสอร์ทแถวนี้ก็ได้นะ โอ้ถนนสวยจริงๆชอบ ถนนสวยว่ะ มีต้นไม้ด้วย มีต้นไม้แบบเป็นของชาวบ้านนะ โอ้ ถนนสวยเนาะ อะไร ถึงแล้วเหรอ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นลำธาร น้ำก็ใสอยู่นะ <laughs> สั่นยันหัว เองไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะน่ามีรถตู้ออกมาน่าจะใช่ที่รัก